ข้อความ 5 แบบที่คุณต้องเลิกใช้ ถ้าไม่อยากให้เขาเบื่อคุณ และข้อความแบบไหนล่ะ ที่อย่าว่าแต่อ่านเลย แค่เห็นก็อยากจะวางโทรศัพท์ทิ้ง
No, no, no!
และเดินหนีไปเลย ข้อความแบบที่ 1 ข้อความที่คุณส่งไปทีละ 3-4 หน้า ยาวเป็นพืชเหมือนเป็นหนังสือชีวประวัติ บอกเล่าสิ่งที่เกิดกับคุณตลอดชีวิตที่ผ่านมาแบบครบรายละเอียดก็เข้าใจนะคะ ว่าคุณเนี่ยคิดถึงเขาอยากจะคุยกับเขา แต่ถ้าเกิดว่ายาวขนาดนั้นน่ะมันก็มากไปหน่อย ที่จริงการส่งข้อความหาใครสักคน มันควรจะเป็นแนวแบบสนุกสนานน่ารัก และแบบตลกตลกนิดๆเช่น พี่คะมีคนเคยบอกไหมคะว่าพี่เนี่ยเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่มาก เขาก็อาจจะงงๆแล้วตอบกลับมาว่าไม่นี่ก็สาวเซ็กซี่คนนี้กำลังบอกอยู่ไงคะ หรืออาจจะเป็นพี่คะ พี่เป็นคนแรกที่ทำให้หนูหัวเราะได้ตลอดเวลาทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน เมื่อเขาได้รับข้อความแบบนี้ ก็จะเกิดรอยยิ้มเล็กๆ อยู่บนใบหน้า และเนี่ยก็คือข้อความแบบที่เราควรจะส่งไงคะ และแบบที่ 2 ที่คุณไม่ควรส่งเลยคือ ข้อความที่ยิงรัวเป็นชุดๆ เหมือนเป็นปืนกลทีละ 10-20 ข้อความ อันที่จริงการส่งข้อความมันควรจะต้องเป็นแบบการเล่นปิงปอง ที่คุณส่งไปและเขาก็ส่งกลับ คุณส่งไปเขาส่งกลับ คุณส่งไปเขาก็ส่งกลับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยิงรัวเหมือนเป็นปืนกลแบบนี้ เขาก็ไม่อยากอ่านหรอกค่ะ และนอกจากเขาจะไม่อยากอ่านแล้วนะคะ เขาก็ยังคิดว่าคุณเนี่ยว่างมาก ปล่อยให้เขาได้มีโอกาสคิดถึงคุณบ้างเถอะค่ะ และข้อ 3 อย่าส่งข้อความชวนทะเลาะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรกัน สิ่งที่ถูกต้องเลยก็คือการโทรคุยกัน แต่ถ้าเกิดคุณส่งข้อความว่ากันไปว่ากันมา สุดท้ายแล้วต่างคนก็ไม่อยากที่จะคุยกัน ถ้าเกิดคุณมีปัญหาอยากจะเคลียร์กับเขา ข้อความแบบที่คุณส่งไป ก็ควรจะเป็นแบบ อยากจะคุยกันสักหน่อยถึงเรื่องเมื่อคืน ถ้าสะดวกแล้วโทรกลับมานะ มันทำให้เขารู้สึกว่ายังมีทางรอด คุณพร้อมที่จะฟังเขา แต่ถ้าเกิดคุณมัวแต่ส่งข้อความว่ากันไปว่ากันมา และข่มขู่เขาให้โทรกลับ โทรกลับมาเดี๋ยวนี้นะ โทรมาตอนนี้เลย เมื่อคืนทำตัวแย่มาก ทำไมเป็นแบบนี้ เชื่อไหมคะ แบบนี้เขาไม่มีทางโทรหาคุณแน่นอน และข้อ 4 อย่าส่งข้อความตอกย้ำความเบื่อชีวิตเบื่อโลก ถ้าเขาเกิดส่งข้อความหาคุณ ทำอะไรอยู่คะ คุณประตอบกลับว่าเบื่อมากค่ะ เซ็งมากเลย ตอนนี้กำลังแย่ รู้สึกแย่จังเลย คือจริงๆแล้วตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่รู้สึกแย่อยู่ และเขาอาจจะต้องการกำลังใจหรือว่าเหมือนกับใครจะมาชาร์จแบตจุดประกายไฟให้เขา แต่คุณ กลับไปพูดแบบเดียวกับที่เขารู้สึก ที่จริงแล้วอ่ะถ้าคุณเกิดรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ คุณอาจจะแก้ไขโดยการส่งตัวการ์ตูนหน้าเศร้า หรือเป็นตัวการ์ตูนขำๆไปให้เขายิ้ม แล้วคุณก็เก็บปัญหาไว้ไปคุยกันตอนที่คุณได้เจอเขาไงคะ และข้อ 5 อย่าได้แสดงว่าคุณตั้งหน้าตั้งตารอโทรศัพท์เขาทั้งวัน พอเขาส่งข้อความมาปุ๊บคุณรีบตอบปั๊บทันทีทุกครั้งปล่อยให้เขาได้มีเวลาคิดถึงคุณบ้าง ตอบช้าบ้าง ตอบเร็วบ้าง แกล้งลืมบ้างก็ได้ เขาจะได้สงสัยว่าทำไมคุณไม่ตอบ คุณกำลังทำอะไร คุณกำลังอยู่กับใคร และอีกนัยหนึ่งเขาจะได้รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มีเสียง message ตริงตริงจากคุณเข้ามาไงคะ และเจนนี่แถม trick อีกนิดนึงนะคะ คุณควรจะส่งข้อความแนวชื่นชมเขาบ้าง เพราะผู้ชายเป็นประเภทที่ไม่ชมกันเอง ดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของสาวๆอย่างเรา ที่จะต้องคอยชื่นชม ให้กำลังใจเมื่อเขากำลังเจอสิ่งที่ท้าทายในชีวิต คุณต้องสร้างความรู้สึกว่าเขาจะได้รอยยิ้ม ได้เสียงหัวเราะ และความสุขทุกครั้งที่ได้รับข้อความจากคุณ และข้อความของคุณจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป และเป็นสิ่งที่เขารอคอยค่ะ ถ้าคุณสนใจสาระดีๆ tips และ trick ดีๆสำหรับผู้หญิงติดตามได้ที่เพจ janelily Club ค่ะ